บานพึ่งวึ่งอยู่ครับ <laughs> เอาไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง โอ้ย มันยังน้อยอยู่ครับพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง เบิ่ง สวัสดีครับพี่น้อง ผมมาย่างหาเห็ดปวกครับผม ผมได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ครับ <laughs> ผมหาหลายมื้อแล้วครับ แต่ผมยังบ่พ้อหมู่เห็ดปวกอยู่พี่น้อง หายามใดผมก็ได้แต่ป่นครับ ห้าหกดอก เจ็ดดอกไปจั่งซั้นครับ บ่พอสิได้แกงเป็นหม้อครับพี่น้อง โอ้ <laughs> บ่ได้ครับ มื้อนี้ก็คือกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้คือกัน แต่มาพ้อเห็ดอันหนึ่งครับ บ่ได้เห็ดปวก ผมก็สิเก็บเอาเห็ดอันนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ว่าผมพ้อเห็ดอีหยังครับ นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดที่ผมพ้อครับ <laughs> เอา บ่ได้เห็ดปวก ผมก็สิเก็บเห็ดนี่แหละครับ หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง พุ้นครับ มันออกไล่ขึ้นไปครับ ฝนตก มันออกอยู่ไม้ดอกครับผม อันนี้ก็เป็นไม้หนาม เป็นไม้หนามคองครับพี่น้อง ไม้หนามคองก็หรือไม้เงี่ยงปลาดุกบุ สงสัยสองอันนี้แหละครับ <laughs> ไม้หนามคองครับพี่น้อง นี่ครับ นั่นครับพี่น้อง หลายอยู่ครับ บ้านผมฮ้องว่าเห็ดตั่นครับ <laughs> หรือว่าเห็ดหูหนูครับพี่น้อง โอ้ สมัยผมเด็กน้อยเนี่ย โอ้ย ไปเลี้ยงควายนี่หลายครับพี่น้อง เห็ดตั่นนี่ครับ เนี่ยมันออกนำเครือไม้ดอกครับ เดี๋ยวหม่องหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกครับ พี้ครับพี่น้อง ทางหนึ่งก็อยู่ทางนี้ครับ นี่ครับ นั่นพี่น้อง งามอยู่ครับ เก็บเอา แล้วก็ไปหาหน่อไม้ครับ มาแกงใส่ โอ้ย เข้ากันดีคือหยังนี่ครับ อันนี้บ่แม่นเห็ดตั่นนะครับ อยู่ในเครือไม้คือกัน กินได้คือกันครับ แต่ว่าบ่เอาครับพี่น้อง นั่นครับ มันออกอยู่เครือไม้ ในเครือเสี้ยวตันครับ โอ้ย มันยังน้อยอยู่ครับพี่น้อง อันนั้นก็ถืกฝนหลายเน่าครับ เละครับ พี้ครับ อันหนึ่ง ดอกหนึ่งก็อยู่ทางนี้ครับ อันนี้มันเป็นเครือเสี้ยวตันพี่น้อง เครือเสี้ยวตันใหญ่ครับ ถ้าพ่อเพิ่นตัดเพิ่นบ่อยากให้มันใหญ่ครับผม นั่นครับ ตัดให้มันตาย มันก็ตาย มันก็เลยดอกครับผม ผมพาไปเบิ่งเห็ดตั่นอีกทางหนึ่งครับ ปูไปนี่ละ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ เห็ดตั่นครับ นั่น ดอกบักใหญ่ หูบักใหญ่ บานพึ่งวึ่งอยู่ครับ <laughs> เห็ดตั่นหรือเห็ดหูหนูครับ อันนี้ก็ต้นหนามคือกันครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ พุ้นครับ บักงามเลยครับผม โอ้ เบิ่งเนี่ยครับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย ผมเดี๋ยวขึ้นไปหาหน่อไม้อันไผ่ป่าอยู่ฮ่องหัวนาครับ ได้การขนาดครับพี่น้อง อันนี้ก็เฒ่าพ่อเฮ็ดให้มันตายคือกันครับ ต้นหนามคองครับ มันดอกแล้วมันก็ออกเห็ดให้กินครับผม พุ้นครับ มันขึ้นไปตามเครือครับ เครือดอกมันก็ออกครับผม บ่ได้น้อยๆ เด้ครับพี่น้อง แต่มันออกหม่องละดอกสองดอกสามสี่ดอกครับ บ่ได้เป็นจุ่มกันหลายปานใด พุ้นครับ มันขึ้นไปตามเครือครับ เครือดอกมันก็ออกครับผม เดี๋ยวเฮามาเก็บกันครับพี่น้อง เก็บเอาแต่ดอกมันใหญ่ๆ ครับ ดอกอันใดที่มันน้อยๆ เอาไว้ให้ฝนนั้นตกใส่ให้มันใหญ่ก่อนครับ เห็ดตั่นนี่ ถ้ามันบ่มีฝนนี่ มันจะบ่เกิดเด้ครับพี่น้อง มันจะบ่ใหญ่ครับ มันจะแห้งไปเลยครับ นี่ครับผม อุ้ย <laughs> ตกไปไสแล้ว นี่ สวยๆ ครับพี่น้อง เห็ดตั่น เห็ดหูหนูธรรมชาติครับ คู่มื้อนี้หายากแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงครับคู่มื้อนี้ แต่ว่าเห็ดธรรมชาตินี่มันสิแซ่บกว่าครับผม บอกได้เลย มันบอกง่ายๆ ว่ามันหนึบกว่าครับพี่น้อง มันหนึบ มันยำแล้วมันก็พัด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 ครับ มันสิหนึบกว่า นี่ครับผม ได้การครับ ได้การ เดี๋ยวไปเก็บทางพุ้นครับ มาเก็บหม่องนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ ดอกบักใหญ่ครับผม บ่ต้องซื้อ บ่ต้องหาครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องซื้อครับ หานี่หาอยู่ครับ <laughs> เบิ่งนะครับ งามบ่ครับพี่น้องวะ สุดยอดครับ เดี๋ยวขังทั้งนั้นครับบัดนี้ ผมเอาใบตองใส่ครับพี่น้อง เลยเก็บนี่ก่อนครับ นี่ครับ เฮาแกะออกมา เออครับนี่ มันสิเป็นคือหูหนูนี่แหละครับ <laughs> เพิ่นเลยฮ้องว่าเห็ดหูหนูครับ หรือว่าเห็ดตั่นครับ มันเพิ่นฮ้องว่าเห็ดตั่นครับผม อันนี้ดอกน้อยอยู่ บ่เอาละครับ ได้หลายเลยเด้พี่น้อง เดี๋ยวเก็บเอานี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับ เออ ครับ โอ้ เห็นละ นี่ครับผม ได้การครับ ได้การ ตัวนี้มันกำลังขึ้นครับพี่น้อง ยังน้อยๆ อยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับผม ทางใดอีกล่ะ ที่ผมเบิ่งไว้ <laughs> เพิ่นมาเว้ากันอยู่นี่ครับ เพิ่นว่ามาเก็บนำผมดอก ถ้าบ่แม่นเห็ดปวก <laughs> มาทางพี้ครับผม ครับ อันนี้ก็เอาโลดครับ เอาตัวนี้นำ ได้การครับ งามอยู่ครับ เอาขอนนี่ครับพี่น้อง โอ้ย ได้การคือกันครับ บ่เป็นหยัง นี่ครับ ต้นที่ผมเก็บเห็ดที่มันออกครับพี่น้อง สิมีสองต้นครับ อันนี้เป็นต้นใหญ่มันครับ ต้นเงี่ยงปลาดุกครับ หรือว่าต้นเงี่ยงดุก ภาษาเพิ่น เป็นภาษาไทย ภาษาพฤกษศาสตร์เพิ่นว่าต้นเงี่ยงดุกครับ เบิ่งเป็นหยังจั่งว่าซั่น เบิ่งหนามมันครับพี่น้อง <laughs> เป็นตาย้านบ่ครับ หมากมันกินแซ่บเด้อครับผม อีกอันหนึ่งก็ต้นหนามข้องครับผม เก็บอยู่นี่ครับ นี่ก็สิเก็บคือกันครับผม นี่ก็เก็บเห็ดคือกันครับ แต่บ่แม่นเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินได้คือกันครับ อันนี้ก็งามๆ ครับผม <laughs> ได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดตั่นผมครับ <laughs> ดอกนี่พึ่งลึงอยู่ครับ พึ่งลึงคือหยัง พึ่งลึงก็คือดอกบักใหญ่นั่นแหละครับ <laughs> ได้การครับ เอาเก็บไปนี่แกงกินเที่ยงครับ ไปหาหน่อไม้มาแกงใส่ โอ้ย แซ่บปานหยังครับพี่น้อง ใส่ผักสะแงะ ใส่ย่านาง ใส่ข้าวเบือ เป็นยางยุ่ยๆ ครับผม <laughs> ใส่ปลาแดกตวงๆ แซ่บบักหยังครับ <laughs> แซ่บปลายมับเลยครับ เพิ่นว่า <laughs> สุดยอดครับปลายมับ <laughs> เอา ว่าสิมาเก็บเห็ดปวกครับ บ่ได้เห็ดปวกดอก ได้เห็ดตั่นไปแกงใส่หน่อไม้ก็แล้วคาบอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เอา อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายครับ สวัสดีครับพี่น้อง สุดยอดครับ